ปลาอะไร
ปลาฉลามครับ
อ้าวมา เดินไปรอเลย เดินไปรอ
ปู่แม็กครับ ปู่แม็กครับ
ปู่แม็ก
ปารีสครับ
ปารีส
ไปเวทครับ
ไพรเวท อ่ะเดินมาเดินมา
ปกติครับ
ได้เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวปกติ
ปารินี
ปารินี เอามาพร้อมกันเลยสามคน เออ ทีมมาเป็นทีม
ปฏิบัติธรรม
เออ ปฏิบัติธรรมต้องให้เขาแล อ่ามาจูงมือมา
ทีมปิกาจูค่ะ
ดู ลงทุนเด้อ
ปัญญาอ่อนค่ะ
เออได้ บ้า อ่า ปี๊บ
ในโซเชียลเหมือนเจ้าหญิง แต่ตัวจริงเหมือนเจ้าที่พอแล้วก็ไป
ไอ้หนุ่มเมืองเพชร รักเธอเม็ดใจ ดองมานะได้ดีครับผมสวัสดีครับเป้อารักษ์ครับผม
อ่า สงสัยอยู่นาน มา ป่วย เออ อาจารย์สนธยาบอกอ่ะ
พวกหนูเด็กประถมปหนึ่งค่ะ
มา
เป็นเป็นเด็กประถมค่ะ อันนี้มากับแฟน
ไม่ แกแบก แกงไก่เอาไก่เยอะไหมลูก แต่ถ้าเยอะมันจะไอ้นั่นนะมันจะไอ้นั่นนะ ได้แต่ติ๋มขอร้อยห้าสิบนะ ไปถึงป้าติ๋มค่ะ มา
ถ้าไม่เล่นร้อยห้าสิบกูไม่เก็ตนะ
สวัสดีค่ะปีศาจ อี ไอ ซี ค่ะ โห อาจารย์ให้คะแนนยากเลยว่ะ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ปีหนึ่ง อี ซี ปาโป่งครับ
อ่า
ปอผัดฉิมค่ะ
ลูกใครวะ
ครับ สุภกิจบัวโล่งครับ ป่วย
ป่วย
ปอปอก
ปออะไรนะ หมดแล้วเหรอ เอาเปล่า ไม่เอา อ่าโอเค อ่ะ อ้าว ขอเชิญนักศึกษาปีหนึ่งมายืนเรียงหน้าเลยด้านนี้เลย
เออมันเปียนอยู่มันเปียน
โอ้โห นี่อะไรเนี่ย อ่า มาในชุดของ
ดาวมหาลัยค่ะ
ดาวมหาลัย ทีมที่ชุดที่สองมาในธีมของ
ดาราสาวค่ะโอ้ยข่าวที่ออกมาไม่เป็นความจริงนะคะ หนูไม่ได้คบกับเขาค่ะ
ดาราสาวหนูไม่ได้คบกับเขา เอ่อถึงถึงไม่มีเบียร์ใช่ไหมลูกถึงไม่มีดาวก็ก็ก็ได้ใช่ไหมลูกอ่ะทีมต่อมาค่ะ เอ่ออันนี้มาในทีม
เด็กนักเรียนค่ะ
เด็กนักเรียน อันนี้อยู่ปไหนกันลูกปสาม
ดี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 เจ
ดีดีเจ เอ่อ ทีมอะไรคะลูก
เด็กเก็บค่าที่ค่ะ ขอห้าร้อยพอ
เด็กเก็บค่าที่ขอห้าร้อยต้องมูเยอะๆนะลูก ทีมต่อมาค่ะ อุ๊ย มาในทีมของ
เด็กเกเรค่ะ
เด็กเกเร กับ
เด็กเฮ้อค่ะ
เด็กเนิร์ดอ่าเด็กเกเรกับเด็กเนิร์ดอ่า อันนี้ล่ะคะ เด็กดอยค่ะ เด็กดอย สาวดอยนะคะ สาวดอย อันนี้มาในธีมของ ลูกพุทโธ ทองทองแบบนี้ดอกทานตะวันค่ะ ทองทองแบบนี้ดอกทานตะวัน
ไดโนเสาร์ฮะ
T-Rex T-Rex Raptor Raptor เออ เอออ่ะ เจอพวกเราได้ทุกแยกเพราะพวกเราเป็นเด็กสี่แยกค่ะ เจอได้ทุกแยกเพราะเราเป็นเด็กสี่แยกค่ะ วันนี้ขอที่แยกวรเชษฐ์นะลูกเฮ้ยอันนี้ทีม
เด็กวัดครับ
เจ้าอาวาสอยู่ไหนลูก เจ้าอาวาส เด็กวัดอภัยอยู่นี่ โอ้ น่ารักมากเลย อ่ะหมดแล้วเนาะ อ่ะขอเชิญ อี ไอ ซี ปีสองด้านหน้านะลูกนะ อาจารย์ท่านไหนนะคะ เห็นแล้วบอกว่า เออ เออ ไหมค่ะ ไหมค่ะ พิมพ์ไหม พิมพ์ไหม ไหมอ่ะ
มิกกี้เมาส์ค่ะ
มิกกี้เมาส์ไหมกับมิกกี้เมาส์คู่ที่สองคู่ที่สองมาในชุดของ มาต้นกับมาปลายค่ะ มาต้นกับมาปลายค่ะ ทีมที่สามค่ะ อันนี้มาในธีมของ
มอนแมวค่ะ
มอนแมว ทั้งคู่มอนแมว นมัสการค่ะ มาในธีมของ มัง มัง มังค่ะ มาในธีมของ
แม่ชีค่ะ
แมชชี
ระฆังดัง ไม่ดังก็ตี ขอบคุณค่ะ
ระฆังดังระฆังไม่ดังก็ตีอ่ะ มาในธีมของ
แมนยูครับ ปีนี้จะมาเอาแชมป์ครับ สู้
คืนนี้จะมาเอาแชมป์กับทีมแมนยู อันนี้อะไรคะเอ่ยลูก
I am Marshmallow ครับ
I am Marshmallow มาจากภาพยนตร์เรื่อง อันนี้
ไม่ได้แต่ง
ไม่ได้แต่งอ่ะ ไม่ได้แต่ มาฟอยค่ะ มัลฟอย เดรโคมัลฟอย วิงการเดียมเลวิโอซามาในธีมของ
หมอม้าแม่เราค่ะ หากคุณมีปัญหาธุรกิจมาหามัมมี่สิคะ และพร้อมจะช่วยได้ตลอดเวลาค่ะ
มามีแม่เราพร้อมช่วยทุกปัญหาใครติดขัดทางด้านการเงินติดต่อได้เลยที่พี่พลอยลิน มาในธีมของ
แม่ยกน้องใจหุ่นค่ะ
แม่ยกน้องเตฮน อันนี้อุ้ย มาตาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิค่ะ มาตาติปาตาอาจารย์ได้แค่นี้ <laughs> อันนี้ในธีมของ เมียฝรั่งค่ะ เมียฝรั่งค่ะ ขอ full turn ด้วยค่ะ ขอ full turn ค่ะ full turn ค่ะลูก full turn เมียฝรั่งนะคะอ่ะ เมค่ะ นี่ค่ะ โอเค น่ารักมากเลยนะ ขอเชิญถ่ายรูปกลุ่มด้านหน้าด้วยนะคะกับปีสาม อี ซี
Yeah, bitch, I said what I said. I'd rather be famous instead. I let all that get to my head. I don't care, I paint the town
สวัสดีครับผมผมสอสอครับผม
What I said. I'd rather be famous.
แล้วผมสไนเปอร์กันสสครับ
I let all that get to my head.
สไนเปอร์กันสอสอกับสอสอค่ะ สไนเปอร์ เออ อันนี้มาเลย
เอ้ยไม่รู้กันเหรอ อืมไม่ใช่ไม่ใช่อาไทยหน่อยเนี่ย อาสถาปนิกครับผมสวัสดีครับ
สถาปนิกยืมเสื้อจากวินไหนลูก อ่ะ มาเลยคนต่อมา อุ้ย วางสปาร์ต้าลงถ้าไม่อยากแดกบาเลต้ากู สี่เข่งค่ะ อาจารย์ไม่ถามอีกรอบได้ไหมโอเคอ่ะคนต่อมาค่ะ
เสพยาดม
เสพยาดมไหวไหมลูกเสพยาดม
Me sleeping in courtside. You gon' see me eating ten more times. You can't take that bitch no.
อันนี้มาในธีมของ เสพแล้วเราก็สู่สุคติตามเลยค่ะ สู่สุคติสู่ขิตเสพยาดมและสู่ขิต
I said what I said.
ทีมนี้คือ
Be famous instead.
สอเสือสวัสดีปีใหม่จีนค่ะ
I don't care. I paint the
สอเสือสงกรานต์ค่ะ
I said what I said.
เสือสาวออฟฟิศค่ะ
Be famous instead.
สวัสดีปีใหม่สาวออฟฟิศและเอ่อลืมสงกรานต์ เชิญต่อมาค่ะ
こんにちは、私はシュスリคุです。สาวจนมายาค่ะ
สาวจะไม่ยา ยังไง คนนี้ยังไง ยังไง ยังไง
私はイスラです。私はスパイです。
เอ่อ สปาย สปาย สปาย
สอสเปอร์ทีมดีๆที่ไม่มีถ้วยแชมป์ติดตู้ครับ
วันอาทิตย์นี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกันครับ
เปิดศึกกันเลยทีเดียวนะคะ ระหว่าง อารมณ์ชื่อทีมขอเชิญ อี ซี ปี สี่ ถ่ายรูปรวมด้านหน้าค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เข้าเทศกาลมากลูก อ่า เดินช่วย อ่ะ นะมาในธีมของ
กี่เผาค่ะ
กี่เผานะคะ กี่เผาอ่ากี่เผานะคะอ่ะตอนอะไรนะคะ มาจากไหนคะ
大家好，我来自 A I E ค่ะ
ขออีกรอบได้ไหมคะลูก กับ ที ไอ ซี ในทีมของ วอแหวน อุ๊ย
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่
เออ
คุณครูใจดี
อ่ะเขาส่งมา
เด็กๆก็ไม่
สวัสดีครับพวกผมน้องๆ ที ไอ ซี ครับ มาในทีมวัยมัธยมครับ มัธยมไว้ใส่หัวใจฟุ้งฟิ้งครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆครับ
ทีมเอาไว้ใสฟุ้งฟริ้งนะคะ